สวัสดีค่ะ สองใบเถากินแซ่บค่ะ มาจ้าทุกคน มื้อนี้ได้เป็นเมนู
เหลา
เหลาทะเลรวมแล้วจ้ะ เหลาทะเลรวมกุ้งสดแซ่บๆ นำกันเด้อจ้ะ
กุ้งสด ปูม้าสด แต่ปลาหมึกลวก กินปลาหมึกก่อน
กุ้ง สดน้ำ
ครับ
ข้าวโพดเป็นฝักเนาะ
หอยแครง หอยแครง วาง
หมึกตัวใหญ่ๆ
แซ่บครับ
เต็มปากเลย
อ๋อ มันกินปะ มันถึกศอก มันฟุ้ง มันทุบเอา ปูม้า กัดเลย
ปูม้าสดๆ เนื้อมันจะหวานเนาะ
ครับ ฉ่ำๆ เลย
หอยแครงสดๆ
โคตร
เผ็ดจี๊ดจ๊าด
บ่เผ็ดก็บ่ได้ บ่แซ่บ ต้องเผ็ด ไม่ใช่
หอยแครงแล้วแบบว่าปอกได้ง่ายเนาะ
ใส่บักนาวให้พร้อม
ดูดจวบๆ เข็ดแข้ว
คักขนาด
เผ็ดๆ แซ่บๆ ซดน้ำพร้อม
มันซดต้ม
ลืมได้ว่าอันนี้น้ำปลาแดกอันนี้ มันน้ำต้มปลาเด้ ปู
ราดหอย ฉ่ำไว้ ปูแซ่บ ปูสดแฮง ขาหนึ่ง มันกินอยู่
ไปกินทีหลัง
มากินทีหลัง
แล้วแข้วแตก
เราบ่ได้ทุบให้ ส้มตำร้านอิหยังก็
บ้านหยัง บ้านสำราญ
บ้านสำราญบ่
แม่น แซ่บแซ่บจ้ะ
ร้านนี้แซ่บ
รสชาติบ่มี
บ่ผิดหวัง บ่ผิดหวัง
กินยามใดก็แซ่บยามนั้นเนาะ
อืม
ส้มตำสำราญ ชื่อเพจอะไร
ไปไกลก็ซื้อ เรากินได้แซ่บ
กุ้งเลยแบบร้าย
ของเราสด อะไรเนี่ย กุ้งยิบตำ หวานจ่วยๆ เลย ปวด กินปูม้า มันสดหวาน เผ็ด เนื้อกุ้ง
นี่ปูก่อน
แซ่บครับ ยังบ่กินอัน
เผ็ดอะ
ไข่ มันบ่ได้ไข่มัน สดเอา เยิ้มๆ
แซ่บ
มีชื่อไหม แสบปาก
เผ็ดจนน้ำตาแตก ทั้งเผ็ดทั้งแสบ อ๋อ ไปแล้วเด้อจ้าทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปแล้วจ้า เผ็ดแฮง